ประมาณ 800 1,200 บาทต่อเหรียญเฉพาะตัวเหรียญขัดเงา เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก 20 บาทวาระครบ 50 ปีองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติ พุทธศักราช 2538 แบบขัดเงา มีข้อมูลรายละเอียด และราคาประเมินในปี 2569 ดังนี้ ข้อมูลเชิงลึกของเหรียญลักษณะ เหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ชนิดขัดเงาขนาด เส้นผ่านศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร น้ำหนัก 15 กรัมส่วนประกอบ นิกเกิล25%และทองแดง75%จำนวนการผลิต 12,000 เหรียญ ลวดลาย ด้านหน้า พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ด้านหลัง สัญลักษณ์ขององค์การ FAO พร้อมข้อความระบุวาระครบรอบ 50 ปีพุทธศักราช 2538 ราคาซื้อขาย โดยประมาณ ปี 2569 ราคาของเหรียญขัดเงาจะขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญและการมีใบรับรอง หรือตลับบรรจุเดิม จากกรมธนารักษ์ สภาพสวย พร้อมใบเซอร์ และตลับ ประมาณ 800 1,200 บาทต่อเหรียญเฉพาะตัวเหรียญขัดเงา ประมาณ 600 800 บาทหมายเหตุ ในการเลือกซื้อหรือสะสมควรตรวจสอบความเงาของพื้นผิวเหรียญให้ชัดเจน เนื่องจากเหรียญขัดเงาจะมีความแวววาวเหมือนกระจก และมีมิติที่คมชัดกว่าเหรียญทั่วไป ยังเห็นได้ชัดท่านสามารถตรวจสอบราคาปัจจุบัน หรือมองหาสินค้าเพิ่มเติมได้ผ่านแหล่งรวมเหรียญที่ระลึกที่น่าเชื่อถือ